สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร ร้อยบนมาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งสูตรนี้ เป็นสูตรเก่าที่เคยลงให้ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ แล้วก็ งวดที่ผ่านมานั้นก็เข้านะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ให้ท่านผู้ชมนั้นก็ได้เข้ามาชมเพื่อต่อยอด งวดนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้ นะครับ ก็ วิธีทำก็ค่อนข้างบวกเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาล่ะครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สูตรนี้นั้นนะครับลุงเนียง จะ สอน วิธีคำนวณ งวดแรกแล้วก็ครับแล้วก็งวดสุดท้าย ของ งวดของวันที่ 1 เดือนมีนาคม 2567 เท่านั้นนะครับส่วนงวดอื่นๆนั้นลุงเนียงจะไม่คำนวณเพราะว่า มันจะเป็นการล่าช้า ใช้เวลามากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นลุงเนียงจะ บอกเฉพาะตัวเลขที่คำนวณได้นะก็ เข้าหลักร้อยตัวไหนตัวไหนเท่านั้นนะครับ ก็มาดูนะครับ เรามา ดูวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณ ก็ ตั้งรางวัลที่1ลงไปทั้ง6ตัวเลยนะครับแล้วก็เลขท้าย2ตัวล่างก็ตั้งลงไปนะครับ แล้วก็3ตัวหมุนครั้งที่2 3ตัวหมุนครั้งที่3แล้วก็3ตัวหมุนครั้งที่4นะครับ3ตัวนั้นเขาจะหมุน4ครั้งนะครับก็คือหน้า2ครั้ง ท้าย2ครั้งนะครับรวมกันเป็น4ครั้งซึ่งลุงเนียงก็จะมาคิดเอาว่า หมุนครั้งที่1ถึงหมุนครั้งที่4นะครับรวมกันนะครับจะคิดอย่างนี้นะครับ จะไม่บอกว่า3ตัวหน้า3ตัวท้ายอะไรอย่างนี้นะครับมัน ยุ่งยากไปนะครับเอาหมุนครั้งที่1หมุนครั้งที่2หมุนครั้งที่3หมุนครั้งที่4ไปเลยนะครับ ก็ นี่แหละครับ วิธีคำนวณก็คือเอา3ตัวหมุนครั้งที่2หมุนครั้งที่3แล้วก็หมุนครั้งที่4ตั้งลงไปนะครับ แล้ว เราก็มา ใช้หลักแสนบวกกับหลักพัน แล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็บวกกับหลักหน่วย หมุนครั้งที่2แล้วก็บวกกับหลักหน่วยหมุนครั้งที่3แล้วก็บวกกับหลักร้อยหมุนครั้งที่4นะครับแล้วก็บวก2คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นนำผลลัพธ์มาแล้วบวก4แล้วก็บวก1นะครับ แล้วจะได้ หลักร้อย3ตัวนะครับแล้วก็นำไปพิจารณาได้เลยนะครับ เช่นงวดนี้นะครับงวดแรกนะครับ9บวก5เป็น14 14บวก2 2นี่มาจาก1 2ครั้งนะครับ14บวก2เป็น16 16บวก6ก็เป็น22 22บวก2เป็น24 24บวก2เป็น26 26บวก2ก็เป็น28นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8นะครับ8บวก4ก็ได้2 2บวก1ก็ได้3นะครับต่อมา3ตัวบนออก8 1 2นะครับหลักร้อยก็คือ8ก็เข้าที่เลข8นะครับ ทีนี้งวดต่อมานี่ลุงเนียงจะ ไม่ บอกวิธีคำนวณแล้วนะครับเพราะว่าบอกไปแล้วนะครับจะเอาเฉพาะผลการคำนวณนะครับผลการคำนวณงวดต่อมา ได้8 2 3อีกนะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก202นะครับ หลักร้อยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2นะครับ งวดต่อมานะครับผลการคำนวณได้4 8 9นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก4 4 6นะครับหลักร้อยก็คือ4ก็เข้าที่เลข4นะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้9 3 4นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก9 5 1นะครับหลักร้อยก็คือ9ก็เข้าที่เลข9นะครับ ทีนี้มาดู งวดต่อมานะครับผลการคำนวณได้590นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก990นะครับหลักร้อยก็คือ9ก็เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมานะครับผลการคำนวณได้590นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก097นะครับหลักร้อยก็คือ0ก็เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้267นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก757นะครับหลักร้อยก็คือ7ก็เข้าที่เลข7นะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้045นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก544นะครับ ก็หลักร้อยก็คือ5ก็เข้าที่เลข5นะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับผลการคำนวณได้590นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก979นะครับหลักร้อยก็คือ9ก็เข้าที่เลข9นะครับงวดต่อมาผลการคำนวณได้378นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก063งวดนี้หลุดนะครับอันนี้งวดนี้ถือว่าหลุดนะครับ หลุดไปนะครับงวดนี้หลุด ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ผลการคำนวณได้378นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก395นะครับ395หลักร้อยก็คือ3นะครับ ก็ มาเข้าที่เลข3นะครับซึ่งงวดที่แล้วหลุดไปแล้วก็ หลุดไปแล้วก็กลับมาเข้าอีกนะครับก็กลับมาเข้าอีกทีกลับมาเดินอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่ เลข3นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่1เดือนมีนาคม 2567 จะเดินต่อหรือไม่เราก็มาคำนวณกันเลยนะครับ วิธีคำนวณนะครับมาดู งวดสุดท้ายลุงเนียงจะ บอกวิธีคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ3 2ครั้งก็คือ3 2ก็เป็น6นะครับ9บวก1เป็น10 10บวก6ก็เป็น16นะครับ16บวก0ก็เป็น16เหมือนเดิม16บวก7ก็เป็น23 23บวก3ก็เป็น26 26บวก2ก็เป็น28นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8นะครับ 8 8บวก4ได้2นะครับ2บวก1ได้3นะครับ เดี๋ยวคำนวณดูอีกทีนะครับอีกรอบนะครับ9บวก1เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก0เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก3เป็น26 26บวก2เป็น28นะครับถูกต้องนะครับ ก็ สรุปแล้วหลักร้อยงวดประจำวันที่1เดือนมีนา2567นะครับ เลขที่ได้ก็คือ8 2แล้วก็3นะครับ3ตัวนะครับเป็นหลักร้อยงวดประจำวันที่1เดือนมีนาคม2567นะครับ8 2แล้วก็3ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับที่ลุงเนียงเคยบอกไว้นะครับ เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ